คกับพี่น้องครับพอดีครับเอามานี่อากาศดีดีพี่น้องเงี้ยหมูเศ้าฝนตกหมูเศ้าโอ้ล่มพอมนี่พี่น้องเบ่งบรรยากาศทุกท่านครับบ่ท่านไดลาะเบ่งขอบเปียดข,ขอบไกลอยู่ล่มพัดมือขึ้น ดี๋ยวสีพายพี่น้องรอบเบิงข้างนี้ครับฝนตกไมออ่ไม่เออในรอบปีฝนตกกังแรกในรอบปีพี่น้องเดี๋ยวสิพายพี่น้องรอบเบิ้งขอบไกลขอบเป็ดซะก่อน ฝนตกเมือนขึ้นพี่น้องโอตกมือเศร้ามืขึ้นกับตกแน่ย่เยอะขึ้นโอ้ยไก่กับงดตองเงาตองเงาเยอะไก่กับไรไก่ผั่นไข่ไหมคือฝนอะสีไข่พระพุธนี่มันโอ้ยใบไม้ใบไหลบักม่วงกับรดนกไมีดีพี่น้องบักม่วงเปบุกบวงเอื้อหล่องไหม thưa thắn nhảy để bùng mương có đay bom oh lôm hẻn đi thằng non bảo van có bậc cơn cơn nào bị bứng tiệt cơn nào tiếng này tiệt bảo ยินข่าวว่าตกทู่ทั้งทั้งสาระข้ามเนะเาะทั้งพี่น้องสาระข้ามเอ้ยเปียกถี่ฝนกระซินตลอดเปียกเนาะฝนซึมตลอดเลยผว่างหันก็นมีผู้มาเอาไปเลี้ยงเยอะสามสี่ตัวอยู่บหาน ว่าเป็นบ้าเป็นสาวอากาศเนี่ยมัเศร้า,าพี่น้องอากาศดีๆีเนี่ยมาาัเศร้าโอ้ยแบบบ่วงล้นล้มหลายแบบบ่ว,บวงล้อนอยู่กองนั่นที่ต้นนึงเต็มไปพี่น้องเ,เห็นหนไหมมันบ่ก็มืด

บ้านกับตกมาเนี่ยเ้ยบมีต้นบวมมีดับะนุนต้นครับสวนกวุ้วไม่ง่ายนิดต้นเอ้ยถือฝนขึ้นมาแล้วแบกนีตูกน